จะเพี่ยิงบอกว่าตัดใจจากฉันเถอะสวัสดีครับถึเรียบซร้วบองคลข้มาอย่างหนนคันี้วันนี้เราจะมาทำการรียลชันเพลงกัมพูชานะครับที่มีชื่อว่าเพลงหัวปรุมแดนนะครับแปลเป็นภาษาไทยว่าล้ำเส้นนะครับร้องโดยศิลปินชื่อว่าโซลีเพลงนะครับเนื้อเพลงจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยครับ Lâm sen Để tìm được sao ạ Hãy cho kênh Ghiền Mì Gõ พดูดีนะดูดีนะทำไมแบบพระเอกดูแบบโคตรเกาหลีเลยอ่ะเกาหลีมากดูสิรอเก้ ขยมประทานขยมเฉยกิดเวอเลยเวียกเกอร์เรื่อ,ววอ,อดาอาตรมแหล่บังก็หังรุกขยมร,าหารอหดมเจ็บปวดฉันฉันบอกเธอว่าฉันเจ็บปวดมากแต่เธอทําเป็นไม่ได้ยินฉันล,นลําเส้นไปแล้วใช่ไหม ฉันขอรอเขาทาั้งทั้งที่เขาเป็นคนที่แบบพรยุดกับฉันดูสิดูผู้ชายสิ <c oughs> เขาเคตร์ลหลีอ่ะย,ยอมเลยอ่ะ <c oughs> ผู้หญิงก็น่ารักนะ ទស្រីក៏ខ្ជួនដែរបងបើទัวប្រោះកັບទស្រីដូចដូចការ៉េតាមដល់លើក្នុងរងតែជစ်ចាប់ខ្លាំងសតាំងថារឹងទាំងអងក្នុងក្រំតែនៃស្ការគេហត់នឹកមានផន ពីពីน่าតែດີណាស់ខ្ញុំតែជាអ្នកខត់ខត់ជាមួយទឹកញ รับผู้หญิงดูแบบเหมือนเฉยๆนะเหมือนแบบ ผู้หญิงมีอีกคนนึงรักสามเศร้าต้องสารผู้ชายอ่ะ ผี้หญิงมีใหม่มีคนอื่นผู้ชายโคตรดูดีอ่ะวิชาเลยอ่ะ <laughs> ผู้หญิงไม่อยู่ผู้ชายก็ไม่มีสมาธิในการแสดงแต่เอ็มวีเขาการถ่ายทำสวยเหมือนกันเลย เขียนหัวปา o มน a n ให้ไหมนี่ฉันรำเ้นเกินไปแล้วใช่ไหมแต่กับของมรงครั้นที่กำลังหลอกตัวเองแต่ิขมาว่าีว่าอีกอีกนิดอีกสักพักเธอก็จะกลับมาหาฉันแล้วก็จะเป็นยอมันผูดยิงบอกว่าตัดใจจากฉันเธออสุดเลยเฮ้ย รอขนาดนี้ต้องโดนเทขนาดนี้แล้วมันมีภาคต่ออีกหนึ่งภาคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปสรุปอีกภาคสองและกันเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด s u b s c r i b e ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจงให้กับผมนะครับขอบคุณมากครับรบาบงคนเข้ามาอย่างกระเทีนน่ยวสนมานจมเอววิดีโอเป็นทีให้โสมช่วยกดไลค์กดแชร์กดซั b สไครต์ด้วยเพื่อจะกำลังใจเด็กเพียงพ้องให้สมองคนฉลาเต้นให้เยืงหนึ่งตเตมเอววิดีโอ ភាក២តើវាជាវីដេអូតជាមួយគ្នានៅคลิปក្រ